ด้วยรางวัลบริษัทสตาร์ทอัพที่ดีที่สุดในอาเซียนกับบริษัท ฟินน์เอ็กซ์ ซึ่งเขามีบริการพิเศษสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลที่กู้ได้แบบไม่ต้องมีคนค้ำ แล้วก็สุดพิเศษให้สามารถสมัครสินเชื่อพร้อมกันได้หลายที่ เพิ่มโอกาสการอนุมัติ รับเงินก้อน ดอกเบี้ยต่ำผ่อนสบาย หกสิบ เดือนแล้วก็รู้ผลไวด้วย ที่นี่จะเป็นการบริการสินเชื่อซึ่งมีหลากหลายนะ หรือแม้แต่สินเชื่อส่วนบุคคลที่หลายคนชอบ บริษัท ฟินน์เอ็กซ์ เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบระบบแล้วก็ให้คำปรึกษาด้านการเงินการลงทุนด้วยนะ แล้วก็มีประสบการณ์เชี่ยวชาญมากมายในฐานะรีฟิน ที่เขาทำเสนอโซลูชันที่ดีที่สุดนั่นแหละให้กับลูกค้าด้วยเทคโนโลยีซอฟต์แวร์แล้วก็การบริการเชิงนวัตกรรมก็ได้รับความไว้วางใจจากธนาคารชั้นนำทุกแห่งมากกว่า แปด ปีแล้วด้วย ฟินน์เอ็กซ์ หรือว่า Refinn เนี่ยเขาเป็นเว็บไซต์ถูกกฎหมายนะ ที่เขาจะคอยช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงินแล้วก็กำลังมองหาแหล่งเงินประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล บ้านมือสอง บ้านแลกเงิน รถแลกเงิน สินเชื่อธุรกิจ บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด รีไฟแนนซ์บ้าน รีไฟแนนซ์รถ รีไฟแนนซ์คอนโด รวมหนี้บัตรเครดิต บัญชีเงินฝาก ดอกเบี้ยสูง รวมถึงประกันต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นรถ ทรัพย์สินภายในบ้านหรือว่า เอ็ม อาร์ ที เอ รีฟินก็ถือว่าเป็นช่องทางที่ง่ายนะ สำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้มีเวลาหาข้อมูลในเรื่องของสินเชื่อเนี่ย สามารถเข้าไปทำเพียง สาม ขั้นตอนด้วยตัวเอง ก็เป็นการสมัครออนไลน์แบบฟรี รอเจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วก็รอธนาคารเนี่ยเขาอนุมัติ จริงๆแล้วทางที่ดีที่สุดเนี่ยนะ ก็คือว่าอยากให้คุณเนี่ยเป็นคนที่หาข้อมูลเองด้วย อาจจะต้องขยันหาสักหน่อยหนึ่งนะ หรือคุณเนี่ยจะให้รีฟินเขาช่วยหา แล้วคุณก็ต้องหาเอามาประกอบกันด้วยเนี่ย มันก็จะดีนะ หรือคุณอาจจะต้องเสียเวลาสักนิดนึงนะ เดินเข้าไปหาพวกแบงก์ต่างๆเนี่ยสัก สองสาม ที่ ก็เน้นเป็นที่เดิมๆที่คุณคุ้นเคยเนี่ยมันก็จะง่ายกว่า ระหว่างนี้ใครจะใช้บริการรีฟินระมัดระวังมิจฉาชีพแอบอ้างด้วยนะ เพราะส่วนใหญ่ให้สังเกตเลยว่าเขาจะให้คุณเนี่ยนะ สมัครผ่านช่องทางไลน์ ถ้าเป็นแบบนี้คุณก็หนีให้ไกล ทีนี้ให้คุณเนี่ยเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของเขาก่อนนะ เดี๋ยวจะทิ้งเว็บไซต์ที่ถูกต้องไว้ให้ เว็บไซต์จริงๆเนี่ยเขามีชื่อว่า รีฟิน ดอท คอม ซึ่งต้องย้ำว่าเป็นการสมัครฟรี ไม่มีค่าบริการแล้วก็ไม่ได้เสียเงินก่อนใดๆทั้งสิ้น ทีนี้การอนุมัติเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนรอสักนิดหนึ่ง เพราะว่าต้องใช้เวลานะ สักประมาณ สอง วันจนถึง สิบห้า วันประมาณนี้